ฟ้าสั่งให้ฉันรักคนที่มีเจ้าของ หมดสิทธิ์เรียกร้องรักเอื้ออาทรที่ไหน ไม่มีบัตรทองรักษาโรครักในใจ สามสิบบาทเลยเก็บไว้ ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา
ตอนแรกที่หนูพอเริ่มร้องมาหนูมาไม่ได้มัน เหมือนไม่ไม่ไม่ได้วอร์มเพลงมาก่อน
พออยู่ห่างไกล ฉันคอยใกล้เธอในฝัน ฝนตกทางนี้จะหนาวถึงเธอไหมนั้น ห่วงใยจากใจของฉันเธอเคย
ไม่มั่นใจที่จะให้คนอื่นเห็นเพราะคนอื่นไม่เคยเห็นแล้วไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่จุดจุดจุด
มุกดูคำว่าหนาวด้วยฝนตกทางนี้จะหนาวถึงเธอเล่นคำว่าหนาวจะหนาวถึงเธอไหมนั่นเล่นนิดหนึ่งหนาวลง
หนาว
หนาวถึงเธอ
จะหนาวถึงเธอ
หนาวได้จะหนาวถึงเธอไหมนั่น
จะหนาวถึงเธอไหมนั่น
ถึงเธอไหมนั่น อ่ะนะคะโอเค
ฝนตกทางนี้จะหนาวถึงเธอไหมนั่น ห่วงใยจากใจของฉันเธอเคยจะรู้หรือเปล่า
คือแบบพอทำได้ไม่เต็มที่เนี่ยมันหงุดหงิดตัวเองนะแต่คือแบบต่อให้แบบพอเวลาคนอื่นแบบ ทำได้ไม่เต็มที่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูก็หงุดหงิดตัวเองอยู่ดี
ต้องรักคนมีเจ้าของ ทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครองไม่คิดเป็นตัวสำรองแต่ขอจองเธอไว้ในใจ
พอขึ้นแล้วก็รู้สึกเป๋หรือยังดูป๊อปป๊อปอยู่อย่างเงี้ยพอเริ่มหลังๆก็โอเคคือแบบว่าโอเค จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอฉันได้แต่คิดถึงเธอเวลาที่จุดจุดจุด